พวกเขาคือใครกัน
I'm marketer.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  เวอร์ไปปะ
ปะ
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 เวอร์ไปปะ
สัมผัสใหม่แห่งความปัง
เล่นใหญ่ใส่ไม่ยั้ง
ครับสำหรับเมนู signature ของเรานะครับ เป็นเมนู Jack Peanut ช็อกโกแลตครับ คือขนมปังยักษ์ที่เราจะราดซอสช็อกโกแลตแบบจุกๆ เน้นๆ แน่น ๆ ให้กับลูกค้าเลยครับ เราขายกันในวันที่ 21 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับ
เราขายบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
พบกันที่นี่นะครับ
แล้วเจอกันค่ะ
ปั้นสิบเชคเชคส่วนผสมที่ลงตัวยิ่งเคี้ยวยิ่งมันกินชาตินี้ฟินถึงชาติหน้า
มีทั้งหมด 6 ไส้ด้วยกันนะคะผงเชคของเรานะคะ ลูกค้าสามารถ mix and match กันได้เลยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ
เราไม่ได้มีขนมปั้นสิบอย่างเดียวนะคะ เรายังมีน้ำสไปซ์บ๊วยอีกค่ะ เพื่อตัดความเลี่ยนของขนมปั้นสิบในการรับประทานค่ะ
แล้วพบกันวันที่ 11-15 ตุลาคมนี้ค่ะ
Made of Bead
คล้องตรงไหน ใครๆก็มอง
Signature ของเรานะคะ เป็นพวงกุญแจลูกปัดค่ะ แบบนี้ เจอกันที่หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
พบกับร้านน้ำสมุนไพรเฮระ ดื่มได้ดื่มดี ดื่มทั้งทีต้องดื่มน้ำสมุนไพรเฮระ และเจอกันในวันที่ 28 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยมี signature ของร้านเป็น Orange Mango และ Apple Lemon และเจอกันนะครับ
ไม่ว่าคนสไตล์ไหน คนน่ารัก คนคลาสสิก
ร้านของเรานะคะมี signature เป็นเคสโทรศัพท์ที่มีการใช้กากเพชรเป็นสีของมหาวิทยาลัย และยังมีเสื้อมัดย้อมที่ปักคำว่า UTCC อย่าลืมมาพบกันนะคะ หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ในวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
พวกเรา DIY on Top Concept by Yourself
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านผึ้งป่ามะนาวซ่า at สถานี UTCC เราไม่ได้ซ่าแค่น้ำผึ้งมะนาว แต่เรายังมีน้ำอื่นให้ลองซ่าอีกมากมาย เมนู signature ของเราเป็น apple lemon honey soda ที่มาพร้อมทั้งความเปรี้ยว ความซ่า ความหวานจากน้ำผึ้งแท้ แล้วเรามาพบกันได้ที่หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ความรักที่ดีต้องมีใจเดียว แต่บราวนี่ที่ดีมันจะมีรสชาติเดียวได้ยังไง เพราะมากกว่าคำว่าดี เพราะเราใส่ใจให้ท่านได้เลือก
เพราะพวกเราคือ
Best of Brownie
เมนู signature ของเราก็จะมี white chocolate dark chocolate แล้วก็บลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับ เจอเรากันได้วันที่ 11-15 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ เราจะมีโกโก้โกแชร์มาเปิดที่หน้าบริเวณหอการค้าไทยครับ
และเพิ่มเพลินไปกับเครื่องดื่ม ขนม และน้องๆสี่ขากันนะครับ
และเรายังมี 2 เมนู signature จากทางร้านนะคะ ได้แก่เมนูโกโก้ช็อตค่ะ เป็นบราวนี่ homemade นะคะ พร้อมกับครีมสดค่ะ และเมนูที่ 2 นะคะ เป็นโกโก้ลาวานะคะ พร้อมวิปครีมสีประจำมหาวิทยาลัยค่ะ on top ด้วยโกโก้บราวนี่นะคะ รับรองได้ว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
พวกเราโกโก้โกชัย Drink Like a Royal เปลี่ยนโกโก้ธรรมดาให้เป็นโกโก้ราชา
โอกาสก็เหมือนไอติมอะ
ถ้าไม่ชิมก็ละลาย เมนูเด็ดของร้านเราคือ
ไอติมชีสลาวามะพร้าวเครื่องแน่น ร้านเราเปิดขายวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 29 พฤศจิกายน ร้านตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
อย่าลืมแวะมาชิมกันนะครับ
พวกเราฟูนัท
I'm marketer at UTCC 2020 presented by Biz School.